สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุป ผลมัดรวมฮานอยของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยแนวทางต่อของวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม แต่ก่อนอื่นที่ไปดูผลสรุปและดูแนวทางกันนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม นะครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชมัดรวมฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขนาคราชวางรูดไว้ แปด กับ ศูนย์ นะครับผม นะครับ แปด กับ ศูนย์ พร้อมทั้งคู่ คู่เจาะ คู่เน้นนะครับ ไม่ใช่คู่เจาะ เลขนาคราชวางไว้ สาม คู่นะครับ มี แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ นะครับ เน้นไปที่รูด แปด ชุดเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับ ถ้าดูจากสายตาตรงนี้ก็เข้าไปที่รูด แปด แล้วเข้า แปด แปด นะครับผม นะครับ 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 ก็คงแม่นยำต่อเนื่องนะครับผม เลขราชให้มาแบบนี้หลายวันแล้วนะครับ มันสามวันสามวันแล้วนะครับผม มาดูครับ รูด แปด เข้ากี่ครั้ง รูด ศูนย์ เข้ากี่ครั้งครับ แปด เข้าไปทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ศูนย์ ครับ หนึ่ง สอง ศูนย์ มาสองครั้งนะครับผม นะครับ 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 ตัวรูดเข้าไปหมด สี่ ครั้งนะครับ สูตรสองนี้นะครับผมเลขราชทำให้ชมเฉยๆว่ามันไปชนกับ ของเลขนาคราชและก็ของอาจารย์ให้รวยนะครับก็คัดมาทั้งหมดมีแค่แปดศูนย์นะครับ แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แปดแปดก็คือรูดแปดนะครับ ก็เข้าไปที่แปดแปดนะครับวันนี้ นะครับ บางครั้งก็ ชนตัวเดียวนะครับคู่เดียว นะครับบางครั้งก็ชนสี่คู่หกคู่อย่างนี้นะครับ มันเป็นที่สูตรนะครับผม เอฟ ซี นะครับ มาดูครับทีนี้มาดูผลนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออกสี่ สอง สาม หก หนึ่งนะครับ ก็ไปเข้าหกหนึ่งนะครับผมหกหนึ่งล่างนะครับ นะครับ ฮานอยกาชาดครับผม นะครับ ผลที่ออกสาม สาม ห้า ศูนย์ สองนะครับ นะครับ เข้าศูนย์ สองนะครับ เข้ารูดศูนย์นะครับ ได้สองเด้งนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออกเจ็ด สี่ เก้า แปด แปดนะครับ ก็เข้าคู่เจาะนะครับแปด แปดเข้าตัวรูดแปด แปดนะครับได้สามเด้งนะครับผมนะครับ เอฟ ซี ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก เจ็ด หก หนึ่ง หก ห้านะครับผมก็ไปเข้า หก หนึ่งบนนะครับผม นะครับ จะเห็นว่านะครับผมแนวทางตัวเลขเดินมาเนี่ยถูกทุกตัวนะครับผมแต่คู่เจาะนั้นนะครับ นะครับอย่างหกห้าเนี่ยมันข้ามไปที่หกเจ็ดเห็นไหมครับ นะครับผม นะครับ นะครับ อย่างสี่เก้านะครับมีสี่แปดนะครับตัวเลขมันค่อมอยู่นะครับผม เอฟ ซี แต่เส้นทางเดินของตัวเลขนั้น ถูกต้องแล้วนะครับ มาดูฮานอย วี พี ครับผมผลที่ออกศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับ นะครับ มีหกศูนย์ออกห้าศูนย์มีสี่ศูนย์ออกห้าศูนย์นะครับ นะครับ แต่ก็ยังเข้ารูดศูนย์อยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเด้งนะครับ แปดเด้งห้าฮานอยก็ยังพอมีกำไรอยู่นะครับเป็นค่ากับข้าว ในครอบครัวนะครับ มาดูครับผมวันที่ พรุ่งนี้วันที่สามสิบนะครับ ที่สามสิบ พรุ่งนี้เลขราชนะครับจะเดินทางไปทำบุญนะครับ นะครับพุทธาภิเษกนะครับองค์ นะครับ หลวงพ่อใหญ่นะครับปางประธานพรนะครับ นะครับ
โอ้ คุณลูก จะนอนแล้วนะครับ
เลขนาคราช ครับวันที่พรุ่งนี้สามสิบนะครับ นะครับ หกแปดนะครับ มัดรวมฮานอย มัดรวมฮานอยรูด มาดูครับผมนาคราชวางอะไรไว้ให้นะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่งครับ
ยัง
ศูนย์สอง
นะ
ศูนย์สาม หนึ่งสอง
เสียบไปนี้ลูกเออ
หนึ่งสาม สองสามครับ
ไม่ชาร์จนิดเดียวเองอ่ะ
นะครับ
เต็มแล้วเหรอ ทำไมมันเร็วจัง ฮะ
เฉพาะกิจ กาชาด
โอ้ยไปสวดมนต์ในห้องนอนเดี๋ยว โอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำเลยทำอันนี้เสร็จก่อน
พิเศษ ปกติ
ยังกำลังจะไปอาบนี่จ้า
วี พีครับ
คอยพ่อก่อน ทำอันนี้เสร็จแล้ว ลงถ่ายรูป
เลขราช ครับผม คัดให้ค่าคู่นะครับ วันนี้ นะครับผม ห้าคู่นะครับ ครับหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี ท้ายนี้นะครับผมเลขนาคราชขออวยพรทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยโดยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ